กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวรัชนีกรทองทิพย์สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดพังงาค่ะ ในประเด็นที่ท่านกรรมาธิการได้มีการรายงานในการพิจารณาศึกษาในการหาแนวทางในการลด ค่าไฟฟ้านะคะ โดยหลักการก็เป็นแนวคิดที่ดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ประชาชนในประเทศเราก็เดือดร้อน เพราะว่าค่าไฟฟ้าก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เรียกว่าเป็นค่าสาธารณูปโภค เป็นสิ่งเป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐานที่ทุกบ้านจะต้องมีนะคะ แต่พอมาดูในเรื่องของที่ท่านพิจารณาศึกษาก็คือท่านได้มีการเสนอว่าจะให้มีการเปิดไฟฟ้าเสรี โดยให้หน่วยงานให้ธุรกิจต่างๆ มาแข่งขันกันลงทุน ท่านประธานที่เคารพคะ การเรื่องของไฟฟ้าเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ในรัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรไทย เป็นสิ่งที่รัฐไทยจะมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้การสนับสนุนดูแล ให้ประชาชนเข้าถึงได้อย่างทั่วหน้านะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องมีการควบคุมค่ะท่านประธาน การที่จะให้องค์กรธุรกิจหน่วยงานธุรกิจเข้ามาแข่งขัน มันก็อาจจะเป็น ความคิดเห็นที่ อาจจะมองโลกในแง่ดีมากไปหน่อยไหมคะ ว่าถ้ามีการแข่งขันมากขึ้น แล้วค่าไฟจะลดลง เหมือนที่ท่านกรรมาธิการได้มีการนำเสนอรายงานมาก่อนหน้านี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขของประเทศต่างๆ ที่ท่านมาบอกว่าอัตราค่าไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นของสหรัฐอเมริกาที่จะเป็น แปดจุดสี่สอง ต่อหน่วย ออสเตรเลีย แปดจุดหนึ่งเจ็ด ขออภัยค่ะ ออสเตรเลีย แปดจุดหนึ่งสี่เจ็ด ต่อหน่วย ญี่ปุ่น เจ็ดจุดห้าเจ็ด ต่อหน่วย ไทยตอนนี้ สี่จุดหนึ่งแปด นะคะ ดูประเทศที่เขาเปิดเสรี เขาให้องค์กรธุรกิจเข้ามาแข่งขัน เขาไม่ได้มีค่าไฟฟ้าต่ำกว่าเราเลยนะคะ ตกลงว่าเรามาถูกทางแล้วเหรอคะ ที่จะเอาการไฟฟ้าไปให้เปิดเสรี แล้วก็ให้องค์กรธุรกิจเข้ามา นอกจากนั้นนะคะ เวลาที่ให้หน่วยงานธุรกิจต่างๆ เข้ามาแข่งขันโดยเสรี หรือว่าประชาชนผลิตไฟฟ้ามาจำหน่ายโดยเสรี อันนั้นหมายความว่าโครงสร้างพื้นฐานที่ท่านมีตอนตอนนี้ค่ะ ไม่รองรับแน่นอน ท่านเอาเงินไหนในประเทศไทยไปลงทุน ให้มีโครงสร้างพื้นฐานที่จะสามารถรองรับกับการเปิดไฟฟ้าเสรี นั่นหมายถึงรัฐก็ต้องลงทุนเพิ่ม แล้วสุดท้ายแล้วมันลดได้จริงเหรอคะ กับการที่ต้องควักเงินกระเป๋าของรัฐไปลงทุน แล้วให้ทุกคนมาแข่งขันกันโดยเสรี อีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่ท่านบอกว่า เอ่อให้องค์กรธุรกิจมาทำ ท่านประธานที่เคารพคะ ประเทศไทยเรายังเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางนะคะ ท่านประธาน เราไม่ได้เป็นกลุ่มประเทศรายได้สูง เพราะฉะนั้นในเรื่องของค่าสาธารณูปโภคเป็นสิ่งที่รัฐต้องดูแล เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในส่วนหนึ่งเป็นค่าครองชีพของประชาชนนะคะ ทำไมถึงไม่มีการผลักดันให้ ค่าไฟฟ้าต้นทุนต่ำ โดยการ ส่งเสริมให้ประชาชนสามารถที่จะผลิตโซลาร์เซลล์ได้แล้วก็ใช้เองเลยค่ะ ไม่ต้องเอามาขายกลับให้การไฟฟ้า แต่ทำยังไงก็ได้ให้การผลิตโซลาร์เซลล์ใช้ต้นทุนต่ำแล้วเขาทำได้เข้าถึงได้ง่าย ไม่ต้องมานั่งรอการอนุญาตอนุมัติ หรือว่ามีขั้นตอนต่างๆที่มากมายจากการไฟฟ้าอยู่ ทุกวันนี้ เรื่องของไฟฟ้าเป็นเรื่องของการผูกขาดนะคะ ผูกขาดเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐาน รัฐมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูแล ดิฉันไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยที่จะมีการเปิดเสรีโดยที่บอกว่าให้ใครก็ได้เข้ามาทำแล้วคิดว่าจะลดลง ดิฉันไม่คิดว่ามันจะลดลงนะคะ รอให้เราเป็นกลุ่มประเทศรายได้สูงก่อนดีกว่าไหมคะท่าน อีกส่วนหนึ่งก็คือ ขอเน้นย้ำในเรื่องของเอ่อการที่จะมาแบ่งส่วนแบ่งรายได้ ทุกวันนี้การไฟฟ้าไทยบอกว่า ไม่ประสบความสำเร็จในการในการทำงานในการดำเนินกิจการ แล้วถ้าท่านให้มีการแบ่งรายได้ออกไปอีก สรุปว่าการไฟฟ้าต้องปิดตัวไปใช่ไหมคะ แล้วทุกวันนี้การไฟฟ้าไทยมั่นคงปลอดภัย มีคุณภาพพอแล้วยัง ในต่างจังหวัดนะคะ แค่ลมพัดใบไม้ไหวไฟก็ดับแล้วค่ะท่าน นี่สิ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนยังต้องรับกับสิ่งเหล่านี้อยู่ นั่นหมายความว่าโครงสร้างพื้นฐานที่รับรองรับเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายกระแสไฟฟ้าในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่ผ่านมาตรฐานเลย แล้วอันนี้อาจจะเป็นเรื่องในอนาคต ถ้าวันไหนที่ประเทศไทยอยู่ในกลุ่มประเทศที่รายได้สูง ค่อยกลับมาพูดกันค่ะ ถ้าท่านพูดวันนี้ท่านหมายความว่าท่านกำลังจะผลักภาระให้ประชาชนไปอีกข้างหน้า เอาคนมาแข่งขันกันให้ประชาชนผลิตไฟฟ้าได้เอามาขาย อันนั้นเป็นแค่ขออนุญาตต้องใช้คำว่าเป็นแค่จินตนาการที่เราอาจจะไปไม่ถึงในระยะเวลาอันใกล้ แต่สิ่งที่ทำได้วันนี้เลย คือทำให้โซลาร์เซลล์ถูกลงค่ะ ให้พลังงานสะอาดถูกลง ให้ประชาชนสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าเองใช้ได้เองในครัวเรือน ไม่ต้องมาพึ่งพิงการไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนทุกวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน